จังหวัดอ่างทองจัดงานอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษา เมื่อวันจันทร์ที่ 28 พฤษภาคม 2555 เวลา 9 นาฬิกา นายวิศวะ ศศิสมิต ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองได้เป็นประธานการอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษา ณ วัดต้นสน อำเภอเมืองอ่างทอง นายวิศวะ ศศิสมิต ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองกล่าวว่า กิจกรรมการอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษา 12 สิงหาคม 2555 เป็นการแสดงออกถึงประชาชนชาวจังหวัดอ่างทองได้ร่วมแสดงความจงรักภักดีและความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเห็นคุณค่าของพระพุทธศาสนาและเพื่อให้ได้มีโอกาสปฏิบัติธรรมตามหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนาในโอกาสงานฉลองมหาธรรมาภิสมัยสัมพุทธชยันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ของสมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยในช่วงเช้าเวลา 6:45 น.ประชาชนชาวจังหวัดอ่างทองร่วมกันทำบุญใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้งเป็นวัดที่ 126 ของจังหวัดอ่างทองที่ทางจังหวัดได้ให้ความสำคัญในการร่วมทำบุญในวันพระอยู่เป็นประจำและในเวลา 9 นาฬิกาได้มีพิธีอุปสมบทพระภิกษุจากกลุ่มอาชีพ 9 กลุ่มคือ ทหาร ตำรวจ ครูอาจารย์ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ่อค้า นักธุรกิจ เกษตรกร ผู้ใช้แรงงาน และประชาชนทั่วไป โดยได้รับการอนุเคราะห์เรื่องพระวิทยากรในการสอนหลักธรรมขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าจากพระราชสุวรรณเวทีเจ้าคณะจังหวัดอ่างทอง เจ้าอาวาสวัดต้นสน เป็นระยะเวลา 7 วัน